ซ้ายมือของคนไข้จับเสื้อให้ตึง
ให้ลอยแบบนี้
เนาะ
แล้วก็
ขา ข้างซ้ายย่อลงไปขาข้าง ขวาเหยียดออกไปเนาะ มือซ้ายแตะคอปกเสื้อ มือขวา2นิ้วลูดสองข้างกระดูกสันหลัง กดลงไปน้ำหนักพอดีพอดีแล้วก็ลูดดูว่า
แค่2 นิ้วนะคะตกที่ชายเสื้อ
มีการสะดุดตรงไหน
แล้วก็ลูดค่ะ
มีการสะดุดไหนถ้าตรงที่สะดุดก็คือ บริเวณนั้นก็คือจะมีปัญหาหน่อยเนาะ หลังจากนั้นเมื่อเรารู้แล้วก็คลายกล้ามเนื้อ โดยการซ้อนมือเนาะแล้วก็โยก กดซ้อนโน้มตัวไปข้างหน้าให้สุด เนาะ คลายไปให้ คลายไป หน่วงเน้นนิ่ง
หน่วงเน้นนิ่ง
เน้นนิ่งแล้วก็คลาย
ถนัดไหมคะถ้าไม่ถนัดขึ้นข้างบนได้นะคะ
เนาะ ถ้าเตียงสูงก็เอาเข่าขึ้นซ้อนขึ้นไปข้างบน เนาะ
ถ้าไม่ถนัดเอาเข่าขึ้นไปได้นะคะ
เราปรับ การนวดตามพื้นที่เนาะทำกับพื้นทำกับเตียงสูงก็ต้องขึ้นขี่เตียง
ถ้าพี่นวดแบบนี้พี่จะเข้าไปพี่ก็จะเจ็บ
หลังจากนั้นก็ขูดมะพร้าวมือซ้ายวางสันนิ้วก้อยลงหัวสะบักบ่า
โยก
มือขวากำนิ้วโป้งโยกลงไปสัก10 ครั้ง
แรง แรงโน้มถ่วงของเราโน้มเข้าไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเตรียมย้ายข้างครับ
ถ้าพี่นวดจากแขนพี่จะเมื่อย เห็นปะพี่จะเบา
ไม่ต้องขยับก็ได้นะครับก็ให้คนไข้คุณหมอไปยืนคุกเข่าไปนั่งเข่าบนเตียงก็ได้เนาะต่อไปนวดคลายกล้ามเนื้อ นวดคลายกล้ามเนื้อ ซ้อนมือแขนตึงหลังตรงหน้ามองตรง โน้มไปข้างหน้าให้สุด แขนตึงหลังตรงหน้ามองตรงโน้มไปข้างหน้าให้สุดหน่วงเน้น เนาะ หน่วงเน้นนิ่งเนาะ จังหวะเริ่มพอดีเนาะ เมื่อเราไล่ขึ้นไล่ลง ค่อยๆไล่ไปถ้าเราไล่จนถึงหัวบ่าแล้วเราก็ขูดมะพร้าวเลยก็ได้นะครับ การนวดคลายแล้วถ้าคนไข้ตึงมากๆเราก็นวดคลายนานๆถ้าคนไข้ตึงไม่มากเราก็คลายแป๊บเดียว ปรับเอาตามความเหมาะสมเนาะ
เอาขาขึ้น
ไม่ใช่มานั่งนับรอบเอา
โอเค ดีไหมคะ
ดูตามความเหมาะสม
โยกตัวค่ะ
เราก็ขูดมะพร้าวหัวสะบักบ่าเนาะ มือขวาไว้ล่างมือซ้ายไว้บน
ถนัดไหมคะ พี่จะขึ้นหรือว่าพี่จะไม่ขึ้นคะ เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็โยกตัวโน้ม
ต่อไปมายืนหัวเตียงคลายด้วยท่าโม่แป้ง เอาส้นมือวางชิดสองข้างกระดูกสันหลัง
ท่าโมแป้งค่ะ
ก ดหมุนกดหมุนหยิบโลกออกกดหมุน หยิบโลกออก กดหมุนหยิบโลกออกเนาะ ถ้าใครแขนสั้นก็มาข้างเตียงก็ได้เนาะ แขนสั้นก็มาอยู่ข้างๆเตียง ไม่จะต้องอยู่หัวเตียงตลอดเวลาเนาะ โอเคเสร็จแล้วเราจะจัดกระดูกคอข้างซ้ายมายืนอยู่มุมเตียงข้างซ้ายคนไข้ ขาเข่าเราอยู่ประมาณกับหัวไหล่เนาะ หันไปหน้าเอียง45องศาดันออกไปให้สุด มือขวาวางไว้ที่ใบหูมือซ้ายวางไว้ที่สะบักบ่างอข้อศอก ย่อตัวย่อเอวลงยืดให้สุดแล้วขยบทันที1 2 3เอา ได้หรือยังครับ
ถามลูกค้าเลยค่ะ มืออยู่ใต้
1 2 3ฉีกออก
อันสังเกตไหมคะพี่ลูกค้า
เต็มที่ ดันสะบัด
พอลูกค้ามัน
โอเค
พี่ก็ลองดูว่าลูกค้า
เนาะ
อันนี้ถ้าสมมติว่า
เอียงไปหน้า45องศา
เวลาที่จับลูกค้านะคะเราต้องเอามือซ้อน
ยอมฉันยอมปวด
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ ยังไงก็คือถ้าพี่จะเทส
ต่อไปทำอีกข้างหนึ่งเนาะใครที่ข้างขวาข้างซ้ายเสร็จแล้วทำข้างขวาต่อ ต้องยืดไปให้สุดเนาะเอียงไปหน้า45องศายืดให้สุดแล้วออกแรงขย่ม
พอลูกค้า
เนาะ
45 องศา
ถ้าเราได้องศาที่ดีๆเนี่ยมันจะทำง่าย นะ ได้ไหม
จับยืดก่อนนะคะว่าลูกค้าโอเคไหมมีอะไรเซฟไหม
งอข้อศอก ย่อตัวลงต่ำๆ1 2 3ว่าไง ได้แล้วเนาะต่อไป ทำท่าเทพนม ทำท่าเทพนมครับ พนมมือขย่มลงไปคนไข้อ้าปากกดขย่มเนาะ พอถึงกลางหลังไปแล้วก็เบาลงหน่อยเนาะ คนไข้อ้าปากปล่อยลมออก เนาะ
ใช่ไงเราต้องอยู่ให้ตรงนะคะเวลาที่เรา
เสร็จหรือยังครับ
อยู่ให้ตรงแนวกับลูกค้า
เสร็จแล้วก็ท่าผีเสื้อมือขวาอยู่ด้านในมือซ้ายอยู่ด้านนอก
ท่าผีเสื้อค่ะ
เนาะทำมืออย่างนี้กดระหว่างที่กดก็หมุนข้อมือไปด้วยกดบิดขยม
แบบนี้ใช่ไหม
กดบิด
แบบนี้ลูกค้า
คนไข้อ้าปาก
ที่เข้าซ้ายขวาได้พี่ไม่ต้องขยับแล้วพอเที่ยวพี่มันก็ปรับฝึกมันก่อน โอเคท่าผีเสื้อค่ะ
โอเค
อยู่ข้างค่ะ ท่าผีเสื้อลูก
จังหวะ
หมอต้องอยู่ด้านข้างนะคะ
กดกระบิดกดกระบิดไปด้วยกันเนาะ
ท่าผีเสื้อหมอต้องอยู่ด้านข้างนะคะใช่ค่ะด้านข้างโอเค กดนั่นอย่างนี้แหละถูกแล้วค่ะพี่มือ
เดี๋ยวออกแรงกดกระบิดไปด้วยกัน
กดบิดกระแทก กดบิดกระแทก กดกับบิดเนี่ยมันไม่ balance กันจะบิดไปทางไหนเอามือให้เหมือนกันค่ะ
ทำแบบเหมือนเข็มนาฬิกาเนาะ
อย่างเงี้ย
ทำมือเหมือนเข็มนาฬิกา
โอเคกด
หมุนไปด้วยกันเนาะ
อย่างนี้ใช่ไหม
โอเค โอเคแล้วเนาะต่อไปยกเข่า ยกขาดันเอวท่าคันธนูเอามือสอดใต้เข่าจับหน้าขาด้านนอกถอยหลังมา2 ก้าวมายืนตรงเอว เอาแขนกดใต้กระดูกกดไปซ้อนไปใต้กระดูกสันหลัง
กดนิ่ง
กดขยมเบาๆ1 2 3 1 2 3 เนาะ
กด บิดกระแทก อย่างเงี้ยถูกต้องแล้วค่อยฝึกกดบิดกระแทก
โอเค
โอเค
ต่อไป ท่าที่สองเอามือซ้อนเข่าด้านนอก แล้วก็ถอยหลังมาตรงเอวถอยหลังก้าวมายืนตรงเอว
ท่าที่ ค่ะ
ตอนนี้ระวังเอามืออยู่เหนือกระดูกเอวขึ้นไป กด2 3 1 2 3โอเค
ถอยขา
เนาะ ดูเนาะ
เอาขาข้าง
โอเค
เออ
ถ้ายกขาดันเอวก็ไม่ค่อยยากนะเนาะท่าง่ายๆขอให้เรามายืน
นะคะว่าโอเคหรือเปล่า
ถ้าเราจะทำตรงไหนเราต้องตัวเราต้องขยับตรงนั้นเนาะ ถ้าเราจะดันเอวตัวเราก็จะอยู่ที่เอวเนาะไม่ได้ตัวอยู่ที่เท้านะ เนาะเอาอีกข้างหนึ่งสอดใต้เข่า ลึกๆจับหน้าขาถอยหลังมา2 ก้าวยืนตรงเอว เนาะเอามือซ้อนไว้ใต้กระดูกเอว1 2 3 1 2 3เนาะ โอเคเอาไว้กระดูกเอามือวางไว้ใต้กระดูกอย่าวางไว้บนกระดูก
ต้องค่ะเอาขาข้างนี้มา ถูก
ต่อไปท่าหนึ่งก็เอามือจับเข่าด้านนอกแล้วก็มาตรงเอว2 ก้าว1 2 3 1 2 3เนาะ
ไม่งั้นพี่ก็หัก
ได้หรือยังครับ ต่อไปถ้ากดจุดไวจงเอาพับขาเข้ามาหาตรงจุดกึ่งกลางให้เจอเอาโป้งกดลงไปขยี้
กดจุดไว้จบ
1 กดไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คลายกดใหม่ทีนึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คลายต่อไปเสียบคอหมู ใช้3นิ้วเสียบไปในข้อพับ พับขาเข้ามา1 2 3 เอาส้นมือกดพับใน ขยม1 2 3เปลี่ยนมือเอาส้นมือด้านนอกกดพับนอก กดลงไปขยม1 2 3หลังจากนั้นทุบส้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆวางเท้าลง เนาะทำเหมือนเดิมหาจุดเวยจงตรงกลางเข่าให้เจอเอานิ้วโป้งกดลงไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คลาย กดลงไปใหม่อีกทีหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8
จริงๆกดนิ่งเฉยๆค่ะไม่ต้องขย่ม
เนาะหลังจากนั้น เสียบคอหมู3นิ้วเสียบไปที่จุดเวยจงงอขาเข้ามา1 2 3หลังจากนั้นกางขาออกเล็กน้อยส้นมือกดข้อพับด้านใน
ถ้าแรง
ขยมลงไป
ถ้าแรง
3กางขาออกเล็กน้อยสลับมือ
เนี่ยแรงเราจะออก
มือนอกกด
จากตัวเราจะบิด
ข้อพับด้านนอก1 2 3หลังจากนั้นส้นเท้าสัก10ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆวางเท้าลง
มันจะแรงมากกว่า แต่ถ้าเราอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ มันไม่มัน
โอเคสังเกตดูเริ่มนิ่มแล้ว โอเคเปลี่ยนหุ่นครับ
สลับกันค่ะ
สลับกันคุณหมอ นอนลง ลูกค้าลุกขึ้นมาช่วยนวดคุณหมอแทนกัน
กำลังสบายเลยใช่ไหมคะ
คาบเรียงเม็ดอยู่ เนาะ โอเค
ถ้าใครจะฝึกบนเตียงก็บนเตียงนะคะใครจะฝึกด้านข้างก็ด้านข้างนะคะคนไข้จะได้ไม่ต้องขยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าฝึกบนเตียงก็ให้คนไข้นอนตรงกลาง
อ้าวใครจะเปลี่ยนหุ่นบ้างไหมเอาใครจะมาเป็นหุ่นให้ผมนวดบ้างไหม
พี่พัดมา ไป
จะได้
จะได้ผัดกันระบม
จะได้สัมผัสกันเนาะว่า น้ำหนักการลงแต่ละคนเนี่ยหมอแต่ละคนน้ำหนักมือไม่เท่ากันเนาะพนมมือหายใจเข้า โอ เอาเนาะเริ่มจากการตรวจเช็คส้นเท้า จับเท้ามาชิดกันแล้วก็จับข้อเท้าแบะออก ให้เป็นมุมฉากจับส้นเท้าชนกันดูความสั้นยาว หลังจากนั้นก็ยกขึ้นดูความสูงต่ำเนาะเมื่อเราดูรู้แล้วก็ค่อยๆวางเท้าลงจับข้อเท้าขึ้นมาเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าแล้วก็ปล่อยลงไป เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ ปล่อยลงไปดูว่าเท้าแบะซ้ายแบะขวาหรือเปล่าเนาะ ถ้าเท้าตรงก็ถือว่าดีนะ ต่อไปจับเสื้อให้สวยๆ เนาะยืนเท้าซ้ายอยู่ข้างหน้าเท้าขวาอยู่ข้างหลัง เท้าซ้ายย่อเข่าเท้าขวาเหยียดไปด้านหลังเยอะๆนิ้ว มือซ้ายแตะที่ปกเสื้อมือขวา2นิ้วลูดสองข้างกระดูกสันหลัง นี่กระดูกแถวนี้ตึงนะ ลองลูดดูตรงไหนสะดุดแสดงว่าตรงนั้น เริ่มจะมีปัญหาเล็กน้อยละ เนาะอันนี้จะหลังโก่งนิดๆ เนาะเมื่อเสร็จแล้วเราก็นวดคลายด้วยสองฝ่ามือซ้อน